หลัง ลบ สอง x คูณ ex นะคะ เขียนไปก่อน แล้วก็บวกตัว ex ทั้งหมดยกกำลังสอง คราวนี้กระจายสัญลักษณ์ค่าคาดหวังตัวที่อยู่นอกวงเล็บนี้เข้ามาใส่ทีละเทอมนะคะ ผันไปที่เทอมแรกก็ได้ ex กำลังสอง ตัวสีแดงเนี่ยสองคูณ ex ตัวนี้ จะเป็นค่าคงที่นะคะ ตัว ex กำลังสองตรงนี้ก็เป็นค่าคงที่ แล้วเวลาที่เรากระจายสัญลักษณ์ค่าคาดหวังเข้ามา ค่าคงที่เราดึงออกไปใช่ไหม ตัววงเล็บสีแดงนี้มาอยู่นี้นะคะ เสร็จแล้วสัญลักษณ์ค่าคาดหวัง e ตัวนี้ก็มาอยู่หน้า x ตัวนี้ ได้ไหม ตัวนี้ก็เป็นค่าคงที่เพราะฉะนั้น ตัวสัญลักษณ์ค่าคาดหวังเรามากระจายมาถึงเทอมนี้ ค่าคาดหวังของค่าคงที่ก็ได้ค่าคงที่ตัวนี้ ก็หยิบหยิบมานะคะ แต่ ex คูณ ex เป็นอะไรคะ ex ทั้งหมดกำลังสอง ลบสอง ex กำลังสองกับบวก ex กำลังสองได้อะไรคะ ลบสอง x บวก x ได้อะไรคะ ได้ลบ x ใช่ไหม อันนี้ก็ทำนองเดียวกันนะคะ ลบสอง ex กำลังสองบวก ex กำลังสองก็ได้ลบ ทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็ได้สูตรนี้ออกมา แล้วเราอาจจะเคยเจอสูตรนี้แล้วนะคะ แต่แต่ยังไม่ได้พิสูจน์ ผันสูตรความแปรปรวนตามนิยามก็คือ e x ลบมิว หรือจะเขียนเป็น ex ก็ได้ คือตัว ex เนี่ยจะเขียนเป็นมิวก็ได้ เป็น ex ก็ได้นะคะ อันนี้สูตรตามนิยาม แต่ว่าสูตรนี้ก็คือสูตรที่แปลงมาจากสูตรนิยามนะคะ อันส่วนมากก็จะใช้สูตรนี้ในการคำนวณมากกว่า อันสัญลักษณ์ตัวค่าคาดหวังนี้ก็กระจายเข้ามาใส่ทีละเทอมนะคะ อันตัวสองคูณ ex ตัวนี้ถือว่าเป็นค่าคงที่ อันตัวสัญลักษณ์ค่าคาดหวังก็มาไว้หน้าตัวแปรสุ่มนะคะ ตัวนี้ก็เป็นค่าคงที่ อันค่าคาดหวังของค่าคงที่ก็ได้เท่ากับค่าคงที่ตัวนี้นะคะ ตัว ex คูณ ex ก็ได้ ex กำลังทั้งหมดกำลังสองนะคะ อันตัวนี้ก็ได้ลบ ex ทั้งหมดกำลังสอง สรุปนะคะ สูตรค่าคาดหวังแบบมีเงื่อนไขมีว่าไงคะ เอาไม่ต่อเนื่องก็ได้นะคะ ey given x เท่ากับ sigma y คูณ y given x นะคะ ถ้าต่อเนื่องก็เปลี่ยนเป็นอินทิเกรตไป โมเมนต์ โมเมนต์ที่หนึ่ง มิวหนึ่ง prime เท่ากับ e x กำลังหนึ่ง โมเมนต์ที่สองมิวสอง prime เท่ากับ e x กำลังสอง โมเมนต์ที่หนึ่งรอบศูนย์กลาง x ลบมิว กำลังหนึ่งโมเมนต์ที่หนึ่งก็กำลังหนึ่งโมเมนต์ที่สองรอบศูนย์กลางมิวสองเท่ากับ e x ลบมิวยกกำลังสองนะคะ แต่ว่าโมเมนต์ที่สองรอบศูนย์กลางนี้คือนิยามของอะไรคะ ความแปรปรวน อันนี้สูตรตามนิยาม สูตรที่แปลงมาจากสูตรนิยามที่เราพิสูจน์ไปคืออะไรคะ e x กำลังสองลบ e x ทั้งหมดกำลังสอง หรือตรงนี้เราจะเขียนเป็นมิวก็ได้นะคะ สัปดาห์ที่สามก็เนื้อหาก็จะไม่เยอะนะคะ ก็จะแค่นี้